กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า ตำบลบวกค้างที่ฮักและก็เคารพทุกทุกท่านเลยนะเจ้า สำหรับวันนี้เจ้ามาป้ากับเสียงไร้สายของเทศบาลตำบลบวกค้าง โดยเราจะมีการกระจายเสียงนะเจ้า ทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์ตั้งแต่เวลาสี่โมงเกิงเป็นต้นไป โดยเราจะมีการกระจายเสียงผ่านในส่วนของระบบเสียงไร้สายของเทศบาลตำบลบวกค้าง และผ่านสื่อออนไลน์บ่ว่าจะเป็น Facebook เพจของเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า โดยในวันนี้เจ้าตรงกับวันพุธที่สิบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปากับรายการบวกค้างนิวโดยมีข้าเจ้านางสาววรภาพินโยจิต นักประชาสัมพันธ์ เทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า ก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ สำหรับข่าวสารที่จะนำมาอู้เอิ้นประชาสัมพันธ์ ก็มีหลายข่าวสารด้วยกันนะเจ้า สำหรับข่าวแรกเจ้า เป็นข่าวเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของภาคเหนือของเฮานะเจ้า จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ละปูน ลำปาง พะเยา แป้ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร และก็จังหวัดพิษณุโลก ในช่วงตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบเอ็ดกันยายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในส่วนของวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กันยายนนะเจ้า จะมีฝนตกนะเจ้า ร้อยละ สี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ ซึ่งก็อาจจะทำให้ปริมาณฝนนั้นลดลงลงมาพ่องนะเจ้า แต่อย่างใดก็ตามนะเจ้า ในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยา เปิ้นก็ได้มีการเตือนออกมานะเจ้าว่า ในส่วนของประเทศไทย ตอนนี้นะเจ้าจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ฝนจะถล่ม สามสิบสอง จังหวัด รวมถึงจังหวัดกรุงเทพนะเจ้า โดยปริมาณของฝนนั้นนะเจ้า จะอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อย่างใดก็ตามเจ้าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้า ได้ระมัดระวังในส่วนของบ้านเรือนตัวเก่านะเจ้าโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ รวมไปถึงสุขภาพของตัวท่านเองตัวนะเจ้า จะสำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของกิจกรรม โครงการนะเจ้าของเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้า เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะเจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้าง โดยการนำของท่านนายกเกษรินมูลลังสี นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างเจ้า ได้มีการมอบหมายให้นายมานพปินชัย รองนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง ได้มีการนำปาคณะนะเจ้าของผู้สูงอายุที่เป็นนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุของวัดปะตาน ตำบลบวกค้างของเฮาจำนวน สี่สิบ คนติกัน ในการเดินทางไปศึกษาดูงานเจ้าของโรงเรียนผู้สูงอายุวัดหัวฝาย อำเภอพาน จังหวัดเจียงไฮ้ ซึ่งที่โรงเรียนของวัดหัวฝายนั้นนะเจ้า ก็มีท่านพระครูปิยวันพิพัฒน์ ท่านเจ้าอาวาสวัดหัวฝาย เปิ้นเป็นประธานเครือข่ายโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ได้เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษเจ้า โดยเปิ้นได้มีการอู้ถึง ในส่วนของการขับเคลื่อนของโรงเรียนผู้สูงอายุของหัวฝาย รวมถึงกิจกรรมต่างๆเจ้าที่เปิ้นได้ทำมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในส่วนของประสบการณ์นะเจ้า เพื่อที่จะให้ในส่วนของคณะครูก็ดี หรือว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่เทศบาลของเฮาได้มีการนำไปปรับปรุงแก้ไขทำให้โรงเรียนผู้สูงอายุของเฮานั้นนะเจ้า มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน และยังเป็นไปตามนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างเจ้า ที่เฮาอยากจะให้ในส่วนของผู้สูงอายุมีความรู้นะเจ้า และยังมีการต่อยอดในส่วนของภูมิปัญญาต่างๆ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเฮาได้มีการสืบต่อไปเจ้า ในวันเดียวกันเจ้า ท่านนายกก็ได้เป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรให้แก่น้องๆนักเรียนและคณะครูที่ได้มีการเข้าร่วมการแข่งขันเดินตัวหนอนในระดับประเทศนะเจ้า ในงานมหกรรมทักษะวิชาการระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะเจ้า โดยในส่วนของน้องๆนักเรียนของเฮาเจ้า ได้เดินทางไปแข่งขันนะเจ้า ซึ่งเป็นตัวแทนของภาคเหนือ เฮาได้รับรางวัลชั้นเลิศที่หนึ่งในการแข่งขันเดินตัวหนอนระดับภาคเหนือ และไปร่วมทำการแข่งขันในระดับประเทศ ที่จังหวัดศรีสะเกษเจ้า ปรากฏว่าน้องๆของเฮาได้เข้าสู่รอบหกทีมสุดท้ายนะเจ้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นรางวัลที่สูงเหมือนกันนะเจ้า กุปีที่ผ่านมานี้เฮาจะบ่ค่อยได้เข้ารอบลึกๆนะเจ้า แต่ปีนี้ก็ถือว่า น้องๆเก่งนะเจ้าได้เข้ารอบหกทีมสุดท้ายนะเจ้า ซึ่งในการมอบเกียรติบัตรในครั้งนี้เจ้าก็เพื่อเป็นการแสดงความภาคภูมิใจและการชื่นชมในส่วนของแรงกายแรงใจความพยายามและความสามารถของน้องๆนักเรียน รวมถึงการเสียสละของนักเรียนและก็คุณครูเจ้าที่ได้ร่วมกันฝึกซ้อมและก็มีการสร้างชื่อเสียงให้สำหรับทางโรงเรียนของเฮา ท่านนายกเทศมนตรีเจ้าท่านเกษรินมูลลังสียังได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณนะเจ้าในส่วนของนักเรียนและครูตลอดจนผู้ปกครองเจ้าที่มีส่วนผลักดันให้น้องๆนะเจ้าไปสร้างชื่อเสียงให้กับท้องถิ่นของเฮา โดยทางเทศบาลของเฮาเจ้าพร้อมที่จะสนับสนุน ในด้านของการศึกษาการกีฬาและทักษะพิเศษ ของน้องๆเยาวชนอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นพื้นฐานนะเจ้าสำหรับการพัฒนาของเด็กและเยาวชนของตำบลบวกค้างของเฮาต่อไปนะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าในส่วนของนะเจ้าเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้าเฮาได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่นะเจ้าไปเก็บและก็รวบรวมขยะอันตรายในชุมชนของตำบลบวกค้างเจ้า เมื่อตะวาที่ผ่านมานะเจ้าทางเจ้าหน้าที่ของเฮานั้นนะเจ้าได้ลงพื้นที่ไปเก็บขยะอันตรายซึ่งเป็นขยะที่อยู่ในถังขยะสีแดงที่ทางเทศบาลได้มีการนำไปติดตั้งแต่ละหมู่บ้านซึ่งพอขยะมันเต็มนะเจ้าเฮาก็จะได้นำขยะอันตราย นะเจ้าซึ่งก็ประกอบไปด้วยหลอดไฟกระป๋องสเปรย์หรือรวมไปถึงถ่านไฟฉายต่างๆนะเจ้าซึ่งบ่สามารถนำไปทิ้งในถุงขยะหรือว่าถุงดำได้ เฮาก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่นะเจ้าไปเก็บเพื่อที่จะได้รวบรวมนำไปส่งที่อบจ.ของเฮาในการที่จะนำไปกำจัดให้ถูกต้องตามหลักวิชาการบ่ให้ก่อเกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมต่อไปนะเจ้าอย่างใดก็ตามเจ้าก็ต้องขอความร่วมมือ ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้าว่า ขยะอันตรายถังสีแดงนั้นนะเจ้าจะเป็นการขว้างนะเจ้าหรือว่าทิ้งในส่วนของขยะอันตรายเท่านั้นแต่บางคนนะเจ้ายัง นำขยะทั่วๆไปนะเจ้าไปทิ้งที่หั่นเพราะฉะนั้นนะเจ้าต้องขอความร่วมมือเนาะหากท่านนำขยะทั่วๆไปไปทิ้งที่หั่นมันจะทำให้ถังขยะสีแดงเต็มโวยนะเจ้าพอท่านจะมาทิ้งขยะอันตรายก็ปรากฏว่าทิ้งบ่ได้เพราะขยะมันเต็มเนาะเพราะฉะนั้นนะเจ้าขยะทั่วไปให้นำไปใส่ถุงดำหรือว่ากระสอบหรือว่าถุงอะไรก็ตามเจ้าพอทิ้งแล้วเนี่ยมัดปากถุงให้เรียบร้อยก็จะมีรถนะเจ้ามารับส่งถึงหน้าบ้านของท่านท่านไหนที่อยู่ในซอยก็เอาวางไว้แถวๆถนนนะเจ้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ประกอบการของเอกชนเปิ้นก็จะเดินทางไปเก็บนะเจ้า ข่าวต่อไปเจ้าในส่วนของข่าวก่อสร้างเนาะช่วงนี้ก็จะหันว่าทางเทศบาลเฮาได้มีการดำเนินการก่อสร้างโครงการหลายๆโครงการอย่างเช่นนะเจ้าโครงการก่อสร้างถนนคอสลอนะเจ้าของหมู่ที่สิบสามซอย สามทับห้านะเจ้าแล้วก็รวมไปถึงเจ้าการอ่าก่อสร้างนะเจ้าการรื้อถนนหมู่ห้าเชื่อมหมู่สี่ซึ่งตอนนี้นะเจ้าในส่วนของโครงการโครงสร้างพื้นฐานนั้นนะเจ้าเฮาก็ได้มีการก่อสร้างและส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจงานทุกครั้งนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไว้ใจได้นะเจ้าว่าการดำเนินงานโครงการก่อสร้างพื้นฐานต่างๆนั้นเฮาจะมีเจ้าหน้าที่เป็นวิศวกรนะเจ้าเป็นนายช่างไปตรวจสอบเพื่อให้มีความรอบคอบโปร่งใสและได้มาตรฐานตามหลักวิศวกรรมเพื่อความแข็งแรงปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านไปมานะเจ้าซึ่งทางนี้เจ้าถนนทุกเส้นนะเจ้าบ่เพียงเพื่อที่จะทำให้ทางเดินสะดวกปลอดภัยเท่านั้นแต่ยังเป็นการพัฒนาพื้นที่ของชุมชนยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนนะเจ้าอย่างไรก็ตามเจ้าสำหรับถนนเส้นไหนที่กำลังก่อสร้างประชาชนอาจจะเดินทางไปบ่สะดวกนะเจ้าทางเทศบาลก็ขอสุมาอภัยมาณโอกาสนี้นะเจ้าหากถนนสำเร็จเรียบร้อยก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าว่าประชาชนจะสัญจรผ่านไปมาได้สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้นนะเจ้าข่าวต่อไปเจ้าก็เป็นข่าวสาระน่ารู้นะเจ้าที่เกี่ยวกับในส่วนของโรค อาร์ เอส วี นะเจ้าซึ่งถือว่าเป็นตัวไวรัสชนิดหนึ่งมักจะมีการระบาดในช่วงของฤดูฝนไวรัสตัวนี้เจ้าจะหันว่าคนที่จะติดต่อหรือว่ากลุ่มเสี่ยงภัยนั้นก็จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกเจ้าจะเป็นกลุ่มของละอ่อนน้อยเด็กที่มีภูมิคุ้มกันบ่แข็งแรงและแห่งกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุที่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปรวมไปถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวนะเจ้าในส่วนของอาการเจ้าการติดเชื้อนั้นหลังจากที่ได้รับเชื้อประมาณ สี่ถึงหก วันท่านจะมีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกนะเจ้าหากหายใจและมีเสียงหวีดเสียงคลือคลากอยู่ในคอของท่านมีอาการเบื่ออาหารซึมควรที่จะไปปะหมอทันทีนะเจ้าเพราะว่าปัจจุบันนี้นะเจ้าเฮายังบ่มียารักษาเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี โดยตรงแต่เฮาจะมีการรักษาตามอาการอย่างเช่นหากปวดหัวเป็นไข้เปิ้นก็จะให้กินยาพารานะเจ้าหากมีน้ำมูกก็จะให้กินยาลดน้ำมูกนะเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะเจ้าได้ดูแลตัวเก่าดีๆนะเจ้าวิธีการป้องกันโรค อาร์ เอส วี ในช่วงนี้นะเจ้าก็คือการล้างมันล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำหรือว่าสบู่ บ่อยๆนะเจ้าหลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือว่าใกล้ชิดคนที่บ่สบายหรือว่าการไปสถานที่แออัดนะเจ้ารวมไปถึงให้ทำความสะอาดของใจของเล่นของที่ใจร่วมกันนะเจ้าให้มีความสะอาดอยู่สม่ำเสมอเพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆตัวนะเจ้า ข่าวสุดท้ายในวันนี้เจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของการช่วยเหลือเกษตรกรนะเจ้าซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้นนะเจ้าก็จะหันว่ามีเกษตรกรที่ทำนาปลัง ถ้าเป็นภาษาเมืองเฮาจะฮ้องว่านาแล้งนะเจ้าซึ่งก็ได้มีการฮับนะเจ้าในส่วนของสตางค์ช่วยเหลือโครงการช่วยเหลือประชาชนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินสิบให้โดยเปิ้นได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรนะเจ้าตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนละอาจจะมีบางคนที่ตกหล่นอยู่ในส่วนของนะเจ้าหน้าปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยตอนนี้นะเจ้าบางพื้นที่ก็กำลังอยู่ในช่วงของการประชาคม โดยเปิ้นจะมีการนะเจ้าโอนเงิน อ่าวันที่สามและสิบแปดของเดือนโดยจะเริ่มตั้งแต่กันยายนนี้นะเจ้าจนถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นนะเจ้าก็จะมีการโอนเดือนละหนึ่งครั้งทุกๆวันที่สิบแปดจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็สรุปง่ายๆนะเจ้าหน้าปลังนะเจ้าเปิ้นจะมีการโอนนะเจ้าอ่าในรอบที่สามก็คือในวันที่ยี่สิบกันยายนและสามสิบกันยายนส่วนหน้าปีนะเจ้าจะโอนในวันที่สามและสิบแปดของเดือน โดยจะเริ่มตั้งแต่กันยายนจนถึงกุมภาพันธ์หกเก้านะเจ้าจากนั้นเปิ้นก็จะมีการโอนเตื้อละครั้งนะเจ้าในทุกวันที่สิบแปดจนกว่าถึง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งหากพ้นเดือนกันยายนไปแล้วนะเจ้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปแล้วต่างท่านอย่างมาเข้าเตื้อคือท่านไปตรวจสอบแล้วก็เช็คดูกับทางเกษตรอำเภอนะเจ้าเพราะว่าเปิ้นจะโอนเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะเจ้าอย่างใดก็ตามเจ้าฝากติดตามในเรื่องของ อ่าประทองว่าข้อมูลจากสื่อต่างๆว่าจะเป็นสื่อของเทศบาลหรือว่าสื่อต่างๆนะเจ้าเพื่อที่ท่านจะได้หูทันและก็ทันเหตุการณ์นะเจ้าสำหรับในวันนี้เจ้าหมดเวลาลงละต้องฝากทุกท่านตัวเองนะเจ้าว่าอยากติดตามข่าวสารโครงการนะเจ้าหรือว่าผลงานต่างๆของเทศบาลท่านสามารถติดตามได้ผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไลน์ นะเจ้าเว็บไซต์ ก็สามารถติดตามดูได้หลายช่องทางเลยนะเจ้า พิมพ์เข้าไปค้นหาคำว่าเทศบาลตำบลบวกค้าง ก็จะเห็นช่องทางต่างๆปรากฏขึ้นมานะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เจ้าหมดเวลาลงแล้วนะเจ้า ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะเจ้าในส่วนของข่าวสารของเทศบาลตำบลบวกค้างเจ้า หากเสียงเป็นรบกวนพ่อแม่พี่น้องตังใด ขอสมาอภัยมาณโอกาสนี้นะเจ้า สำหรับวันนี้เจ้าต้องลาไปก่อน สวัสดีเจ้า